ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกันกับแอดสาวเทพารักษ์พารวยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามาไหว้ปู่พญานาค ปู่ภุชงค์เนาะค่ะเนาะ ปู่ที่เพิ่นอยู่นี่ค่ะ เพิ่นกะได้ให้ตัวเลขให้โชคลาภกับลูกหลานของปู่ ให้มาถูกมาแล้ว2งวด งวดนี้กะมาขอโชคลาภกับปู่อีกค่ะ กะอยู่ไอ้ที่แอดกำลังสร้างบ้านอยู่นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ แอดเชื่อและศรัทธาในองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ แอดเชื่อ ผู้ใดบ่เชื่อ ผู้ใดสิว่าแอดเป็นบ้าเป็นบอกะซ่างเด้อค่ะเด้อ มันเป็นความเชื่อความศรัทธาค่ะ ของแต่ละบุคคลค่ะ ผู้ใดเชื่อและศรัทธาก็สิได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในโตในชีวิตเจ้าของอะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปู่เพิ่นจะอยู่ในถ้ำ อยู่หม่องนั้น เพิ่นเฮ็ดเป็นถ้ำ เป็นปากหลุมถ้ำ ตอนแรกเป็นปลวกขาวค่ะ เป็นปลวกขาว แต่บัดนี้ฝนตกใส่ แต่ว่าปู่เพิ่นก็ยังอยู่นั่นอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ยังอยู่นั่นอยู่ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านแอดค่ะ บ้านที่แอดกำลังสร้างอยู่ค่ะ เลขนี่มันคือเลขหยังน้อ บัดทีนี้คือมาเป็นจั่งซี้น้อ เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือ6เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือ0เนาะค่ะ กำกวมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ตายตายตาย เลขใดน้อ ปู่เอาชัดๆให้เด้อปู่ เป็นคือเลข6แต่เบิ่งหนึ่งก็เป็นคือจั่งเลข0เนาะค่ะเนาะ ไปเห็นตัวใดกะตัวนั่นล่ะเด้อค่ะ แต่ว่าตาแอดเห็นเป็นเลข6นั่นเลข6ค่ะนะ นี่ค่ะ ตัวเลขเห็นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็น3ตัวแล้วค่ะ ตัวเลขเห็น3ตัว โอ้ มันกล้องก็บ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไผเห็นเป็นตัวใดเนี่ยค่ะ แต่ว่าตาแอดเห็นเป็น603ข้างเทิงกับบางครั้งก็คือเลข003เนาะค่ะ แต่ว่าตอนที่จุดที่แรกน่ะ แอดเห็นเป็นหางเลข6ค่ะ603มาแล้วเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นตัวนี้เด้อเจ้าค่ะปู่ โปรดภายลูกหลาน ลูกหลานของปู่พญานาคเด้อค่ะได้สร้างวัดสร้างวาบำรุงพระพุทธศาสนานำกันเจ้าค่ะ นี่นะคะเนาะให้เป็นตัวนี้เด้อปู่เด้อตัวของปู่ให้เป็นตัวนี้เด้อ603ตาลูกเห็นเป็น603เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บารมีปู่ ปู่ให้มา มันก็บ่ค่อยชัดนะคะเดี๋ยวแอดสิเบิ่งชัดๆนี่ค่ะไผเห็นเป็นตัวใดตาไผทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่โชคนำเด้อค่ะโชคของแต่ละคนบ่คือกันค่ะอยู่ที่ดวงค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ แอดก็เอาตัวเลขมาฝากค่ะเป็นแนวทางค่ะหมานๆสู่ผู้สู่คนค่ะงวดนี้ เพราะว่าปู่เพิ่นให้ถือมาแล้ว2งวดเนาะค่ะเนาะงวดนี้งวดที่3เด้อค่ะเด้อปู่ให้มันก็เป็นตัวเลขกำกวมอยู่ค่ะ ข้างเทิง ข้างตัวกลางนี่แอดว่าเป็นเลข0ล่ะค่ะ603นี่ล่ะค่ะ603มาแล้วเด้อเลขออกมาแล้วเด้อไผได้เห็นตัวใดมาเบิ่งเด้อจ้า603นี่นะโอ๊ยโอ๊ยได้กล้องอยู่ไส เดี๋ยวรอเบิ่งสร้างเพิ่นจะเห็นเป็นตัวใด
ไปแม่ไปแม่เรียกออกได้
มาเบิ่งสร้างเห็นตัวใดน้อจ้ามาเบิ่งดู หาเห็นบ่คือกัน
นั่นมันสิเป็นตัวไม้เด้
มันจะเป็นตัวใหม่ได้ฝ่ามาเบิ่งเด้อแต่ว่าไอ้
เป็นไดเห็นตัวใด
ตาเจ้าของนี่เห็นเป็น603เอ้าสร้างเห็นเป็นตัวใด
แม่นครับ 603ครับ
แม่นบ่ 603ตรงๆโตดๆเด้อปู่เด้อ
ครับตรงๆเลยเนาะ
สาธุสาธุตรงๆโตดๆนี่ล่ะ
ได้แล้วได้แล้ว ว่าบ่ทีมสามเลยเนาะ
บ่ทิ้ง3 603ค่ะ
พี่แก้วสามอยู่แล้วเฮ้ย603
กลับไปกลับมาเด้อจ้าเด้อกลับไปกลับมา6กับ9ตัวเดียวกันเด้
แม่น
อย่าลืมเด้อจ้าว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
สามารถดี
จ้า6กับ9ตัวเดียวกันค่ะ
แท้ๆนกเขาเพิ่นว่า นกเขา
นกเขาขันแทน
นกเขาห้องตุ้มแท้ๆ
ค่ะ ไม่กับแก่บ่ฮ้องว่านกเขาขันแทนค่ะ 603ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นสถานที่ที่แอดสร้างบ้านเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยบุญบารมีที่แอดได้สร้างได้ทำบุญได้สร้างวัดสร้างวาเนาะค่ะเนาะแอดจะบอกว่าบ้านของแอดนี่แอดบ่ได้เสียเงินจ่ายสักบาทค่ะมีผู้อุปถัมภ์มีผู้สร้างให้ค่ะอยู่ไกลคนละฟากฟ้าแต่เพิ่นก็ สร้างให้ก็บ่รู้ว่าด้วยที่ว่าเพิ่นคิดจั่งใดเนาะค่ะแต่แอดก็คิดว่าเพราะบุญบารมีของแอดค่ะบุญเก่าของแอดค่ะแล้วก็บุญที่แอดได้สร้างพระวิหารได้ทำบุญที่วัดค่ะแล้วก็ได้เชื่อและศรัทธาในองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะเนาะ ผู้อุปถัมภ์เพิ่นก็เลยได้มา สร้างเมตตา ได้มาสร้างบ้านหลังนี้ให้แอดค่ะ บ่เคยเห็นหน้ากันเลยค่ะบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นเลยค่ะแต่เพิ่นก็ได้มาสร้างให้แอดก็เลยเชื่อว่าผลบุญล้วนๆค่ะนี่ค่ะ ผลบุญล้วนๆค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ603ค่ะ603 6กับ9ตัวเดียวกันค่ะ